สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือเรื่องของคุณ Bernard Arnault ผู้นำอาณาจักร LVMH นะครับ เขาเพิ่งได้รับรางวัล Malcolm S. Forbes Lifetime Achievement Award ที่กรุงเทพนี่เอง เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเบื้องหลังความสำเร็จวิสัยทัศน์ของเขาเป็นยังไง จากที่เขาเปิดเผยในงาน Forbes Global CEO Conference นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นการยอมรับในระดับโลกเลยนะคะ จริงๆ ก็สมฐานะ LVMH นะคะ บริษัทแบรนด์หรูที่มูลค่าตอนนี้ก็เกือบ 3 แสนล้านดอลลาร์แล้ว แล้วตัวคุณอาโนเองก็ติดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลกอยู่เรื่อยๆ เลย สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือแก่นความคิดเขาแหละค่ะ อะไรที่ทำให้ LVMH แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
สูตรลับคืออะไรกันแน่ทำไมแบรนด์ในเครือถึงยังฮิตตลอด
มีเรื่องหนึ่งที่คุณอโนเคยเล่าไว้นะครับ
อืม
ผมว่ามันน่าคิดมากเรื่องพลังของแบรนด์ คือย้อนไปปี 1971 นู่นเลย ตอนเป็นนิวยอร์กครั้งแรก เขาขึ้นแท็กซี่ แล้วก็คุยกับคนขับ ปรากฏว่าคนขับไม่รู้จักประธานาธิบดีสหรัฐตอนนั้นนะ
อ้าวจริงเหรอคะ
ครับ แต่ดันรู้จักคริสเตียนดิออร์โอ้โห คือแบบมันเห็นภาพเลยว่าแบรนด์ระดับโลกนี่มันทรงพลังจริง ๆ นะครับ เข้าถึงคนได้มากกว่าที่เราคิดอีกตั้งแต่ 50 ปีก่อนนู่น
โห จริงด้วยค่ะ พลังของแบรนด์นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วมันก็น่าทึ่งว่า LVMH เนี่ย คือเขาก่อตั้งจากการรวม Louis Vuitton กับ Moët Hennessy ใช่ไหมคะ ปี 1987 พอคุณอาร์โนเข้ามาปี 89 เนี่ย เขาไม่ใช่แค่บริหารนะ แต่เหมือนสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่เลย
ครับผม
เขาพลิกโฉมบริษัทเลยค่ะ ซื้อแบรนด์หรูดัง ๆ เข้ามาเพียบเลย แล้วก็ผลักดันเรื่องนวัตกรรมตลอด จนตอนนี้มีแบรนด์ในเครือแบบว่าเยอะมากกว่า 75 แบรนด์แล้วนะคะ
โอ้โห เยอะจริง
ค่ะ ทั้งแฟชั่น เครื่องหนัง นาฬิกา จิวเวลรี่ ไวน์ น้ำหอม เครื่องสำอาง ครบเลยค่ะ
ๆ ถ้าดูจากงานประชุมครั้งนี้ เหมือนปรัชญาหลักๆ ของเขาจะชัดเจนมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกำไรสั้นๆ แต่การมองยาวๆเลย อย่างแรกเลยคือการเตรียมพร้อม เขาจะย้ำตลอดว่า โอกาสจะเข้าข้างผู้ที่เตรียมตัวมาอย่างดี เหมือนนักกีฬาเลยนะ ต้องซ้อมหนักก่อนแข่ง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลย คือเรื่องคุณภาพ คุณภาพต้องที่หนึ่งเท่านั้น เขาบอกว่าคุณภาพที่ดีที่สุดคือหัวใจสำคัญของเรา และเป็นสิ่งที่ไม่มีวันล้าสมัย อันนี้จริงมากนะคะ ในโลกที่เทรนด์มันเปลี่ยนเร็วตลอดเวลา
ใช่ครับ
การยึดมั่นในคุณภาพที่ดีจริง ๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้แบรนด์หรูมันต่างออกไป แล้วก็อยู่ได้นาน
แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือแนวคิดแบบธุรกิจครอบครัว อันนี้แปลกดีนะครับสำหรับบริษัทใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ คือถึง LVMH จะเป็นบริษัทมหาชนใหญ่โต แต่คุณอาโนก็ยังบริหารด้วยมุมมองระยะยาว เหมือนสร้างธุรกิจให้รุ่นต่อๆไป เน้นความมั่นคงยั่งยืนมากกว่าจะดูแค่ผลประกอบการรายไตรมาส
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างต่างจากบริษัทตะวันตกอื่นๆเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ แล้วแนวคิดพวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษนะคะ มันสะท้อนออกมาให้เห็นเลย ในการลงทุนที่ LVMH เขาให้ความสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวสินค้านะ แต่รวมถึงหนึ่งเลยคือคนค่ะ เขาลงทุนเยอะมากกับการฝึกอบรม พนักงาน ช่างฝีมือ แล้วก็ให้โอกาสเติบโตจริง ๆ ในองค์กร
อืม ครับ
2 คือนวัตกรรม อันนี้ก็ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องดีไซน์สวยๆนะคะ แต่รวมถึงเทคโนโลยีด้วย
อ๋อ เทคโนโลยี
ค่ะ อย่างเช่นการเอาบล็อกเชนมาใช้อาจจะเพื่อยืนยันความแท้ของสินค้า หรือการใช้ AI มาช่วยพัฒนาการสื่อสาร หรือสร้างประสบการณ์เฉพาะตัวให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงยังสนับสนุนพวกเวิร์กช็อปงานฝีมือดั้งเดิมด้วยนะคะ
โอ้การเอาบล็อกเชนหรือ AI มาใช้ในธุรกิจหรูนี่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนเอาโลกเก่ากับโลกใหม่มาเจอกันเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายเลยก็คือความยั่งยืนค่ะ ตอนนี้เรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่คำสวยๆ แล้วนะคะ LVMH เขาให้ความสำคัญกับ ESG จริงจังเลย ก็คือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล ดูผลกระทบต่อชุมชน ต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวเลย
ครับผม
คือสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ทำตามกระแสนะคะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อรักษาคุณค่า ความน่าเชื่อถือของแบรนด์หรูในอนาคตเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ
ผลลัพธ์ที่เห็นชัดๆ ก็คือเรื่องบทบาททางเศรษฐกิจที่สำคัญของ LVMH นะครับ โดยเฉพาะในฝรั่งเศสเนี่ยมีการจ้างงานทั้งทางตรงทางอ้อม รวมๆแล้วกว่า 200,000 ตำแหน่งเลยนะ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ แล้วเขาว่ากันว่าภาษีที่ LVMH จ่ายเนี่ยคิดเป็นประมาณ 1%ของ GDP ฝรั่งเศสทั้งหมดเลยทีเดียว นี่มันสเกลใหญ่มาก
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า ความสำเร็จทางธุรกิจกับการสร้างคุณค่าให้สังคมให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีจริง ถ้ามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ LVMH เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกเลย แต่เป็นผลมาจากวิสัยทัศน์ที่มองการไกลของคุณ BernardArnault จริง ๆ คือเขาให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมคุณภาพต้องเป๊ะ การลงทุนในคน การเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ และก็เรื่องความยั่งยืนอย่างจริงจัง
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ กลยุทธ์พวกนี้มันไม่ได้แยกกันนะคะ แต่มันทำงานเสริมกันหมดเลย เป็นภาพรวมที่แข็งแกร่งมากทำให้ LVMH สามารถแบบมีภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็รักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดสินค้าหรูที่การแข่งขันก็สูง เปลี่ยนแปลงก็ตลอดเวลาได้อย่างน่าทึ่งจริงๆค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับ จากโมเดลของ LVMH ที่เขาทำสำเร็จมาก ๆ เลยในการซื้อกิจการ แล้วก็ปั้นแบรนด์หรูต่าง ๆ ให้เติบโตได้เนี่ย เราพอจะได้บทเรียนอะไรจากตรงนี้บ้างไหมครับ ที่อาจจะเอาไปปรับใช้ได้ เพื่อสร้างสมดุลแบบว่าระหว่างการรักษามรดก หรือคุณค่าดั้งเดิมของแบรนด์ กับการต้องขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ ๆ เพื่อสร้างการเติบโตและความสำเร็จที่ยั่งยืนในอุตสาหกรรมอื่น ๆ หรือแม้แต่ในธุรกิจของเราเองอะไรแบบนี้ครับ
อื นั่นสินะคะ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าคิดมากๆเลย